สวัสดีครับผม Chin ctn นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในโลกเอาชีวิตรอดใหม่ของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลกนี้เนาะ เหมือนว่าเราจะเกิดใน biome plain นะครับ เป็นที่โล่งกว้างเลย ซึ่งก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าไงเฮ้ย ผมคิดว่าผมเจอของดีเข้าซะแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย <gasps> ซากเรือปางมันอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าดี เดี๋ยวผมต้องไป loot ของด้านในซะหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นตัดต้นไม้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ craft พวกข้าวของเครื่องใช้กันนะครับ ด้วยไม้ที่เรามีเนาะ เราเอาไม้ไปแปรรูปก่อน แล้วก็ craft stick มานะครับ ตัว craft ด้วยแล้วกัน เอ้ย โอเค ใช้ได้ คราวนี้เรา craft pickaxe เลยแล้วกันนะครับ pickaxe ไม้แบบนี้ ปุ๊บ โอเค เราเริ่มมี ข้าวของแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมคิดว่า เราลองไปดูตรงนู้นก่อนดีไหมว่า ด้านในมันจะมีอะไรบ้างนะครับ หวังว่าจะมีของดีๆแบบ ยังไงอะ เพชร <laughs> หรือว่าก็แบบเหล็กนะครับ น่าจะมีเหล็กอยู่แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเรา มาเปิดกล่องเลยดีกว่า 3 2 1 เดี๋ยวผมจะลุ้นของนะครับ 3 2 1 ไป โอเค ใช้ได้ มี lapis นะครับ lapis ใช้ enchant ได้ เราเก็บไว้ก่อนนะครับ ในอนาคตเราจะได้ craft แบบโต๊ะ enchant นะครับ มีเหล็ก มี emerald โอเค ของดีเยอะอยู่นะครับ เก็บมาเลย ผมทุบกล่องมาด้วยแล้วกัน เดี๋ยวก็ได้ใช้นะครับ อยู่ที่นี่ไม่มีใครใช้เนาะ <laughs> อยู่ที่นี่ไม่มีใครใช้ก็ทุบไปเลย อุ๊ย หัวติด โอ้ปะโถ โอเค ออกได้ละ ในนี้น่าจะมี อะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ แผนที่เนี่ยครับ 3 2 1 อ๋อ ไม่ใช่แผนที่ด้วย มีข้าวให้เราเนี่ยครับ พวกนี้ผมไม่อยากเก็บว่ะ แบบ เฮ้ย มีไผ่อันนี้ดีนะครับ จะได้ไว้ปลูก เอ้ย <laughs> ผมลืมหายใจซะแล้ว ดูเพลินนะครับ ลืมหายใจปะโถ มี enchant thorn 3 นะครับ เป็นเกราะสะท้อนเนาะ โอเค ใช้ได้ ไอ้พวกนี้ยังไงดีครับ แต่ผม หาเรื่องดีไหม ลองดู เพื่อความสนุกสนาน กินเล่นๆเนี่ยครับ <laughs> ได้ blindness โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลย อีกอันนึงอ่ะ เดี๋ยวกินด้วย กับ ไม่มีอะไรดีสักอัน อันนี้เป็นพิษ โอ้โห เจริญแล้วครับ <laughs> ไอ้พิษนานไหมอ๋อแป๊บเดียวไม่ได้นานมากนะครับ มีของแค่นี้เหรอ ไม่มีแบบแผนที่สมบัติให้เรา พอแล้วล่ะ โอเค ขอร้องมีแผนที่สมบัติ ไอ้มีอีกห้องนึงเนี่ยครับมีกล่องนึง กล่องนี้ต้องมีแผนที่สมบัติ ผมจำได้ 3 2 1 ไป ได้แล้วครับทุกคน ผมดูดของมาให้หมดก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ทุบกล่องไปด้วยนะครับ เอาไปใช้เอง <laughs> ขี้เกียจคราฟเนาะ จัดไป เดี๋ยวผมขอดูนะครับ อุ๊ย โอเค เดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าเราไป ลองเดินสำรวจโลกนะครับ เราหาที่ตั้งถิ่นฐานของเราเนาะ พื้นที่แถวนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งที่แบบ น่าจะใช้สร้างนู่นสร้างนี่ได้ง่ายนะครับ นะ ระหว่างทางผม ทุบพวกหญ้าไปด้วยละกัน มันมีโอกาสแบบเขาเรียกว่าไงฮะ drop พวกนี้ครับ เมล็ด ข้าวจะได้เอาไปปลูกได้นะครับ เมล็ดข้าว อันนี้เหมือนจะเป็นหญ้าใหม่นะครับ มันคือบุชใช่ไหม ก็ไม่เห็นได้อะไรเลยนี่ <laughs> เอ้า น่าจะเป็นแค่หญ้าใหม่ ผมก็ไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปหา หินดีกว่านะครับแถวนี้ก็มีไก่ด้วยนะครับ ผมคิดว่า เอาไก่ไปเลี้ยงได้ เพราะว่าไก่มันต้องการแค่เขาเรียกว่าไงอะ วัคซีนนะครับ ผสมพันธุ์เล่นๆไปก่อน <laughs> น่าจะได้นี่ครับ achievement get นะครับ กดตัว L ดูเดี๋ยวผมขอดู achievement สิ กดตัว L ที่คีย์บอร์ดนะ ตอนนี้ก็มีนี่ครับ อันนี้คือปลูกข้าวนะครับ แล้วก็ เรายังไม่ได้หาหินเลย เราได้เหล็กแล้ว <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราต้องไปหาหินกันก่อนเนาะ อุ๊ย เรามีนี่ครับ ชูการ์เคน เป็นต้นอ้อยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไปปลูกแล้วกันเนาะ เก็บไปปลูกก็ได้นะครับ มีอีก ยังมีได้อีกนะครับ ดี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  ตรงนี้เหมือนจะมี magma block ด้วย เอ๊ะ อุ้ยอุ้ย กดชิปไว้ <laughs> มาว่ายน้ำเล่นแถวนี้เฉยเลย ผมทำทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว หาหินขุดดีกว่านะครับ บนภูเขาก็ได้ ขุดง่ายๆ จัดไป นี่ครับ มีถ่านให้เราดีดีดี เราจะได้ขุดถ่านไว้ด้วย น่าจะได้ achievement ขึ้น โอเค achievement get นะครับ Stone Age ยุคหินเนาะ จัดไป ขุดถ่านไปด้วยนะครับ ช่วงแรกน่าจะได้ใช้ทำพวกเขาเรียกว่าอะไรครับ ครบเพลิงนะครับ ไม่ใช่ครบเพลิงนี่ ผมไม่เก่งภาษาไทยขอโทษ <laughs> คบเพลิงมั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับ <laughs> โอเคครับ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะครับ มันจะเรียกว่าอะไรก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าผมเรียกว่า torch นะครับ <laughs> เขาเรียกว่า international จัดไป ผมขุดหินไว้เผื่อๆก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่กลัวเกินนะครับ กลัวขาดมากกว่า <laughs> จัดไป อุ๊ปส์ ตกเฉย ตรงนี้ก็ออกไม่ได้เนาะ โอเค ยังไงดีครับ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะครับ ผมคิดว่า ไปหาอาหารกินดีกว่า จริงๆ พวกวัวพวกไก่ ผมคิดว่าผมเก็บไว้เลี้ยงดีกว่านะครับ เพราะว่ามันได้ของค่อนข้างเยอะนะ ช่วงแรกๆผมฆ่าหมูไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าหมูมันเขาเรียกว่าไงครับ ผมไม่ค่อยชอบเลี้ยงหมูนะครับ แล้วมันเลี้ยงยากด้วย มันต้องใช้แบบพวกเขาเรียกว่าอะไร แครอทอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันแบบหายากเนอะ เพราะฉะนั้นผมฆ่าหมูไปเลยครับ ผมไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ ผมคราฟเตาเผามา แบบนี้ แล้วก็มีอะไรอีก ใช่ครับ getting an upgrade ปึ๊บ นี่ ได้ pickaxe มาแล้ว ตอนนี้ ยังไงดีครับ ผมคราฟขนมปังดีไหม ไม่เอาดีกว่านะครับ เก็บไว้ให้วัวก็ได้ เดี๋ยวผมขอฆ่าหมูพวกนี้ โอ้ ไม่มีอาวุธ ลืมไป ยังไงดีครับ ใช้ขวานดีไหม ผมไม่ค่อยชอบใช้ดาบนะครับ เพราะว่า มันไม่แรงเท่าครับ ขวานทำ damage ได้เยอะกว่าเนาะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ย 9 damage นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ผมแบบ เขาเรียกว่าไง สมมติ creeper เดินมาครับ แบบ เราใช้ดาบตีครับ ผมต้องตีแบบ4ที แล้วก็วิ่งหนีนะครับ ซึ่งมันช้ามาก ใช้ขวานไปดีกว่านะครับ ฆ่าได้เร็วกว่าเยอะ <laughs> โอเค ขาขวานนี่สารพัดไป <laughs> ขวานสารพัดประโยชน์นะครับ ส่วนผมก็ตกลงมาในเลวีน เอ้า ถ้าตกมาก็สำรวจเลยแล้วกันนะครับ ผม craft torch ไว้ก่อนดีกว่านี่ครับ ป้องกันตัวเผื่อมันมีตัวอะไร ฮัลโหล มีซอมบี้นะครับ เดี๋ยวกระซวกหน้าซอมบี้แป๊บ อือ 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 เรียบร้อยนะครับ Achievement get แล้ว Monster Hunter นะ ไอ้ตอนนี้ผมกลัวมืดว่ะ ผมคิดว่า ผมขึ้นไปฆ่าแกะ อุ๊บมีแกะให้เราไหมมีแกะ 3 ตัวพอดีเลยนะครับ เอ้ย มี 5 ตัวนะ อีก 2 ตัวผมเก็บไว้เลี้ยง ขอโทษนะเจ้าแกะ ขอเตียงหน่อย ตอนนี้ใกล้มืดแล้ว ไม่อยากตาย โอเค แต่ตอนนี้ผม ยังไงดีครับ อุ๊ปส์ เริ่มหิวแล้ววะ เอาละ เอาเป็นว่าผม <laughs> วางไม่ตรงเครื่องใจวะ โอเค ผมเผาอาหารระหว่างรอนะครับ เผาไปก่อน ตอนนี้ผมรีบขับเตียงนะครับ เตียงครับแบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บ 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 โอเค ก่อน monster เกิดนะครับ ผมรีบนอน ปึ๊บ หวังว่า monster จะไม่เกิดนะ ขอร้องอย่าเกิด โอเค เราปลอดภัย ข้ามคืนแรกไปได้อย่าง <sighs> ปลอดภัยนะครับ ผม กินข้าวก่อน ยากจนอาหารมาก โอเค ตอนนี้กินจนอิ่มละ ยังไงครับ ผม ไปดูสำรวจพื้นที่ รอบๆแถวนี้ก่อนนะครับ เผื่อว่ามันจะมีอะไรเจ๋งๆ นี่ อุ๊ยอุ๊ยแหลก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 อะไรนี่ อันนี้นะครับ มันคือใบไม้แห้งนะครับ Leaf litter นะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ <laughs> ก็อันนี้เป็นเชื้อเพลิงในเตาเผาได้เนาะ แล้วเป็นเชื้อเพลิงแบบ เขาเรียกว่าไงอะ ที่หาง่ายที่สุดแล้วนะครับ ใครแบบเริ่มต้นเอาชีวิตรอดมาก็ ใช้อันนี้เป็นเชื้อเพลิงได้เนาะ โอ้ แถวนั้นมีเกาะเล็กๆด้วยนะครับ ผมเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นนะ แป๊บนะ ใช่ไบโอมจังเกิลหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ไหมครับ อ๋อ ไม่ใช่ ตกใจนึกว่าเจอต้นไผ่นะครับ เป็นที่แท้เป็น <laughs> ที่แท้เป็นชูการ์เคน โอ้โห อุตส่าห์จะดีใจปะโถ ช่างมันเถอะ นี่ครับ ผมเก็บไม้ไว้ เดี๋ยวได้ใช้ ตัดไม้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมรู้สึกแบบ อยากจะหาที่ดีๆในการ ตั้งถิ่นฐานนะครับ มันจะมีแบบที่ไหนที่ เหมาะสมบ้าง หรือว่าผมเป็นคนเล่ร่อนดี ไม่ต้องมีที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับ <laughs> ยังไงครับ ผมขอย้ายข้าวของไปหาที่ที่เหมาะสมก่อนดีกว่า ของเริ่มเต็มแล้ววะ แถวนี้มีถ้ำด้วยนะครับ หวังว่าจะมี เหล็กไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรเลยเป็นถ้ำว่างเปล่า มันเอาทอชขึ้นมา แถว ผมอยู่แถวชายหาดดีมาก ทำไมชายหาดมันใหญ่จังเลยครับ <laughs> เจ้าเต่าน้อย สวัสดี เอ้ย ผมอยู่ในซากเรือก็ได้เหรอ <laughs> ดีไหม ทุกคน ไม่เอาดีกว่านะครับ แบบ อุ๊ย ผมตั้งถิ่นฐานอยู่แถวชายหาดแถวนี้ก็ได้นะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมไปเดินสำรวจแถวนู้นดีกว่านะครับ ว่าจะมี เผื่อจะมีอะไรเจ๋งๆให้เราอีก มีถ้ำเล็กๆตรงนี้ด้วย ทำไมจะไม่สำรวจล่ะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีแมงมุม 2ตัวเลย มีซอมบี้ด้วยนะครับ ไม่ยุ่งดีกว่า ผมเป็นคนเล่นเซฟ มีเหล็กให้เราไหม ถ้ามีเหล็กเราจะไป ถ้าไม่มีก็ไม่ไป ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่สนละ ขึ้นน้ำก่อนแป๊บ บายบาย ทำนี้ อุ๊บ ตรงนั้นเหมือนจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ใช่ปราสาทใต้น้ำ มันคือ <laughs> เรื่องผิดทางอีกแล้ว มันคือแบบ ยังไงอะ ซากสิ่งก่อสร้างใต้น้ำ นะครับ แต่ว่าไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่ น่าจะมีพวกซอมบี้เต็มไปหมดเลย ผมไม่ยุ่งแล้วกัน ตอนนี้แบบ อยากหา เกาะครับ ผมอยากอยู่บนเกาะเนอะ เฮ้ย พูดถึงเกาะเหมือนจะเจอนะครับ อยู่ตรงนู้น เกาะเล็กๆ ยังไงดีทุกคน ไปอยู่ดีไหม แต่มันเล็กไปครับ สร้างอะไรไม่ได้ เอาเป็นว่า ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเลวีน ที่แท้ๆเป็นแบบ ก็เหมือนเลวีนนะ เป็นเลวีนจิ๋วอะไรอย่างเงี้ย ทำไมวะ ทำไมเลวีนมันเล็กขนาดนี้ ช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่อยู่อาศัยดีๆเถอะ ตอนนี้ก็คือ แต่แม้ผมก็อยู่ตรงไบโอมเพลนมันก็ได้นะครับ ผมไม่ได้แบบ จริงจังอะไรขนาดนั้นเนาะ <laughs> ทุบ sugar cane ไหมนะครับ ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรแหละ เอาเป็นว่า เอ้ยมีรังผึ้งด้วยว่ะ ผมเพิ่งเห็น มีรังผึ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวจริงๆรังผึ้งสามารถขุดได้นะ แต่เราต้องมีแบบ ที่ขุดที่ enchant silk touch นะครับ ไม่งั้นมันจะขุดแล้วก็แตกนะครับ แล้วผึ้งก็จะโกรธเรา เพราะฉะนั้นแล้ว สักวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาขุด อุ๊ย ติด ตรงแถวนี้เป็นทะเลเล็กๆนะครับ ทะเลจิ๋ว ผมก็ตั้งถิ่นฐานอยู่แถวนี้ก็ได้นะ ไม่ได้แย่ ถือว่าไม่แย่ มันก็จัดไป ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถางทุกอย่างเกะกะลกตาจริงๆเลย พวกนี้ โอเคครับ ผมใช้พื้นที่แถวนี้เป็น ที่ตั้งถิ่นฐานของผมแล้วกันนะครับ น่าจะใช้ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ วางของให้เรียบร้อย เตียงนะครับ อุ๊เตียงผมย้อมเป็นสีแดงดีกว่านะครับ ยังมีดอกไม้สีแดงอยู่ผมเห็น ถ้าใครถามว่า เอ้ย ทำไม ถ้าใครสงสัยนะครับ ทำไมต้องย้อมเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าไงอะ มัน OG ครับ เตียงสีแดงมัน OG อ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ผมแบบ เนี่ย ดูดีเลย มีเตียงสีแดงนะครับ ดูดี ส่วนต้นไม้นี้ผมเก็บไว้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านผมแล้วกันนะครับ บ้านผมมีต้นไม้อะไรเงี้ย <laughs> ผมเก็บของไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ จะว่าไปแล้วก็เอาอันนี้มาเผาเลยนะครับ ผมลองใช้เชื้อเพลิงใหม่แล้วกันเนาะ เวอร์ชันใหม่ออกมา <laughs> เวอร์ชันใหม่ออกมาทั้งทีนะครับ ได้ใช้ให้มันคุ้มค่า ตรงนู้น เฮ้ย ตรงนั้นมีภูเขาอะไรเจ๋งๆด้วย <laughs> เป็นแบบเหมือนกำแพงฟาแลนด์ยังไงไม่รู้ ผมตกมาแล้วรอบหนึ่ง ผมไม่ตกแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมขอลองไปดูฝั่ง ตรงนู้นนะครับเผื่อจะมีเหล็ก แบบบนภูเขามีเหล็กไหมฮะผมเห็นแบบเอ้ย ทำไมอีโลกนี้มันมีกับดักอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับผมตกกับดักหลายรอบแล้ว อะไรเนี่ย Minecraft ฮะ จะคิดจะแกล้งเราเหรอ <laughs> ด้านบนมีถ่านแล้วก็มีถ่านแต่ว่าผม ไปขุดไม่ได้มันอยู่สูงงั้นผมไม่สนใจละอุ๊ย โอ้โหอะไรของผมเนี่ย ผมเดินอะไรของผมเนี่ย อะไรอย่างงี้ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้มีถ้ำไม่ใช่ถ้ำ เหมือนแบบ อะไรเนี่ย Minecraft หลอกเรา เฮ้ย มี biome swamp อ่ะ มีต้นไม้ล้มด้วยอันนี้อัปเดตใหม่ใช่ไหม ต้นไม้ล้มเนี่ยเป็นแบบ ให้ตรงกับ Bedrock Edition อะไรอย่างงี้ไหม โอเคนะครับตรงนี้มี biome swamp What Wait No way Emerald Emerald นี่หายากนะแร่ Emerald แต่ผมจะไม่ขุดนะครับเพราะว่า ขุดได้ Silk Touch ดีกว่านะครับเพราะว่าแบบ ถ้าอยากได้ Emerald ก็ไปแลกกับ Villager เอาก็ได้นะครับอันนั้นเอาไว้ตกแต่ง ผมเก็บมันไว้แล้วกันเป็นความสวยงามของธรรมชาติ <laughs> ส่วนตรงนี้นี่ทุกคน biome swamp นะ biome swamp เนี่ยครับตอนวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับคืนไหนมีพระจันทร์เต็มดวงจะมี slime เกิดนะครับ ซึ่งเราสามารถมาฟาร์ม slime ได้บอกเลยสักวันเดี๋ยวผมมาฟาร์ม slime แน่นอนนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก อีต้นไม้ล้มนี่ผมตัดไปเลยแล้วกันนะ ถือว่ามันล้มแล้วนะครับตัดได้ <laughs> อู้โช ตรงนี้อุ๊ย <laughs> ขุดถ่านตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เหมือนจะขุดง่าย น่าจะมีแค่นี้มั้ง เนี่ย โอเค คราวนี้ยังไงดีครับ เรามีบ้านอยู่ไหม สร้างบ้านเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ EP แรกไม่ต้องสร้างบ้านหรอกเป็นคนเล่ร่อนไปก็ได้นะครับ เอาไว้ EP หน้าๆค่อยสร้างบ้านแล้วกัน ผมไม่ตกแล้วปากกลัว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรอย่างนี้ ปุ๊บ อ๋อผมมาแล้วนี่หว่า ลงมาอีกทำไม กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านละผมคิดว่าเราได้ของค่อนข้างพอสมควรแล้วนะ เอ๊ะบ้านผมอยู่ไหนอ๋อต้นไม้ต้นนั้นผมจำได้นะครับ พระอาทิตย์จะตกอะไรล่ะ พระอาทิตย์จะตกดินอีกคืนนึงแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้ผมมีพวกเมล็ดซีดแล้วก็ พวกนี้ถูกไหม มันว่าก่อนจบ EP นี้ผมขอปลูกแล้วกัน ปลูกนู่นปลูกนี่เนี่ย sugar cane ด้วย มันจะมืดแล้ววะ เฮ้ย มันยังไม่ night อีกเหรอวะ เร็วๆ ผมเกลียดไอ้ข้อความนี้มาก เอ้ย <laughs> night ได้แล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วยังไม่ night อีกเหรอ <laughs> กินกินกิน ยังไงดี แถวนี้ อุ๊ย แถวนี้ ปลูกข้าวดีไหม แต่ผมขอเคลียร์หน้าดินแป๊บนะครับ จะได้มีที่ปลูกข้าว แต่ว่าผมลืมว่ะ ผมลืมอย่างหนึ่ง ผมลืมจอบครับ <laughs> ผมลืมจอบเอามาพรวนดินนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปคราฟ สักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ผมปลูกต้นไผ่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อ้อยด้วย ปลูกไปเลยนะครับ มีแค่ไหนเอาแค่นั้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ๊ย โถ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่ ข้าวใช่ไหม ผมทำ จอบต้องการอันนี้2อันนะครับ cobblestone ทำเป็น stick แล้วก็วางแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปก็แค่มาพรวนดินแถวนี้ เดี๋ยวนะ ขอแบบ ทำพื้นที่ทางการเกษตรเพิ่ม ถมดิน โอเค แค่นี้เราก็มี ข้าวปลูกแล้วนะครับ จะได้มีกินมีใช้ อะไรอย่างนี้นะครับ จัดไป ปลูกเท่าที่มีไปก่อนเนาะ ฮ่า จัดไป โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไอ้นี่ก็ ตัดมาเลยแล้วกัน ปลูกเพิ่มปุ๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มี ผลผลิตทางการเกษตรค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เจอต้นไผ่ในช่วงแรกๆด้วยนะ อันนี้ถือว่าแบบดีมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับ EP หน้าผมคิดว่าอาจจะมาสร้างบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ